ตอนนี้เราอยู่ที่ Andamanda อะไรเนี่ย Andamanda ภูเก็ต เป็นสวนน้ำนะครับโอ้ยมองเห็นแล้วมองเห็นแล้วโอ้ยชาแนลสวยไหมสวยไหม สวยไหม อันโอ้ยแดดหายแล้ว โอ้ยสวยใช้ได้อยู่นะเนี่ยชาแนล อยากเล่นไหมสไลเดอร์ใหญ่ๆอยากเล่นไหม เอาทำไมอ่ะหนูมาแล้วหนูต้องเล่นดิ ฮะเล่นไหม
จะว่ายน้ำ
ไม่น้ำทำไมอ่ะ
ไปสไลเดอร์ใหญ่ๆ
ทำไมถึงกลัวสไลเดอร์ใหญ่ๆล่ะ นี่เห็นไหม
สไลเดอร์เล็กๆ
เหรอ อาแพรเดี๋ยวเราต้องซื้อตั๋วตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้วชาแนลเอ้ย คิวยาวมากอ่ะส่วนใหญ่เป็นฝรั่งนะไม่เห็นคนไทยเลยอ่ะ โอ้แต่ก็สวยนะทำดีนะ ใครอยากเล่นสวนน้ำ ใครอยากเล่นสวนน้ำ มีมังกรใหญ่ๆด้วยอ่ะเห็นไหม ปุ๊บแทบไม่มีคนไทยเลยนะ โอ้โหใหญ่มากเลยชาแนล ใช่ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนไป อ่าอ่า โอเคโอเคอ่ะชาแนลไปเปลี่ยนเสื้อกับชาแนลแพลก่อนแล้วเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันไปเลย มังกรใหญ่มากเลย ชาแนลชอบไหม
ใช่ไหมรุ่นที่เด็กอยู่ฝั่งนู้นไหม
เออไปไหม ชาแนลชอบไหม ฮะ หนูไปเล่นสไลเดอร์ใหญ่ๆไหมล่ะหืมทำไมอ่ะไปกับป๊าไม่ต้องกลัว
เขาไม่ให้เด็กขึ้นหรออันใหญ่ๆ เด็กน่าจะเป็นโซนนี้แหละ เนี่ยโซนชักโซนนี้
ไอ้มันมันสามารถล่องเนี่ยเป็นแม่น้ำล่องไปได้เนี่ย ล่องไปรอบเลยเนี่ย แต่ว่าต้องไปเอาห่วงยางก่อน แต่ว่าเดี๋ยวหาที่แพลเย็นๆที่มันมีห้องแอร์ก็ได้ไป
เยอะเยอะเยอะเลย
อืมคนเยอะมากเลยเนี่ย แนวมาล่องห่วงยางกันไหม ข้างหน้าว่างเปล่าวะ ต้องรอหาที่ว่างโอ้นี่ใหญ่มาก โอ้ไม่มีที่ว่างหรอกมั้งเนี่ย หาที่นั่งก่อน อันนี้เรามาถึงโซนนี้เป็นหาดเทียมแล้ว ความโหดของที่นี่ก็คือถ้ามาร้อนเนี่ยมาหน้าร้อนเนี่ยมันร้อนมาก ร้อนแบบโคตรร้อนแบบแสบหลังเลยแต่ว่า แล้วไอ้ความโหดนี่คือว่า ไอ้บังกะโลตรงนู้นอ่ะ ต้องเช่าครับวันละสองพัน โคตรโหด ส่วนค่าเข้าก็ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยมันก็จะแพงหน่อยประมาณพันเจ็ดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยเนี่ยก็แค่เก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งก็ยังแพงอยู่ดีถ้าเทียบกับสวนสยามนะราคาแบบขายฝรั่งมาก เนี่ย อันนี้เห็นคิวต่อสไลเดอร์ใหญ่ไหมคนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปล่องทะเลกัน เอ้ยไปล่องแม่น้ำกันเนาะทะเลเดี๋ยวค่อยมาเล่นเนาะ ตอนนี้ก็จะมีทรายให้เด็กเล่นด้วยดีมาก เนี่ยไอ้บังกะโลเนี่ย สองพันบาทโคตรโหดมีพัดลม คือนอนโรงแรมได้เลยอ่ะโหดมาก คลื่นทำใหญ่มากอ่ะ คลื่นคลื่นแต่ว่าคลื่นที่นี่ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่มากอ่ะ ไป โอ้โหคลื่นใหญ่มากแล้ว คลื่นใหญ่มากเลย ว้ายเดี๋ยวลื่น กันละไป ลงแม่น้ำ นั่งไหมนั่งไหม ไม่นั่งเหรอ ไป หนูหนูไม่จมหรอกหนูใส่นี่แล้วอ่ะ ฮะหนูไม่จมหรอก อะไร จับป้าป้าไว้จับจับหลังป้าป้าไว้ จับเชือกไว้ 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 อ่ะสนุกเหรอ <laughs> ว่ายน้ำเป็นแล้วเหรอฮะ อุ้ยเสร็จแล้วข้างหน้ามีน้ำตกด้วยเร็วเร็วเร็วน้ำตกหอย ไปเลย น้ำตกหอยค่ะ บาย อะไร อะไร อย่าอะไร <laughs> กลัวน้ำตกเหรอครับฮะน้ำมันพัดไปเลยอ่ะ หลบแล้ว ปุ๊บหัวลบไม่มีนะไม่โดน ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย ไม่โดนเลยอ่ะ โอ้โหโดนไหม โดนไหม โดนไหม กลัวน้ำตกเหรอคะ อะไร <laughs> อันนี้เรามาที่กำแพงน้ำตก โอ้โหก็จะมีกาดอยู่เรื่อยๆนะกันคนจมน้ำดีมาก โอ้โห โอ้โหหลบนะ อะไรนะ อะไร นี่ไม่โดนไม่โดน ไม่โดน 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 thank you ไม่โดน ไปไปลอยไป อ่า
บ๊ายบาย
มีสาหร่ายด้วยใช่ไหมมีปะการังด้วยใช่ไหม เราจะลอดสะพานแล้วนะชาแนล ลอดสะพานแล้วไปทางไหนทางซ้ายหรือทางขวา ไปทางไหนคะ
ต้องการอะไร
ไปทางซ้ายดีกว่าเนาะ มาขึ้นบันไดเร็ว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  ขึ้นบันไดไหมเนี่ย ขึ้นบันไดนี่เร็ว ทำไมมองนานจังเลยเนี่ยสวยๆเนี่ย ฮะไปป้าจูงอะ จะไปไหนอะ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยสไลเดอร์ ไปเอาป้าลงด้วยไป ไป ลงมาได้ ลงไป อ่าลงมาลงมา เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกไหม อ่าไปเองละไปเองละเมล็ดอันเล็กซะงั้น หนูเล่นรอบที่สองร้อยละชแนลเอ้ย ไม่ยอมออกจากตรงนี้เลย ฮะ ฮะ เอออ่ะ จะขึ้นเมื่อไหร่คะ ฮะ กลับยัง ยังไม่กลับเหรอ ดู สนุกมาก พัว เอา เนี่ยไปเล่นตรงสูงๆหน่อยไหมข้างบนน่ะ ไปไหม เดี๋ยวรอน้ำมันตกลงมาใส่ดิหนู คอยดูกรี๊ดแน่นอน เอียงละเอียงละเอ้ย มันติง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 แล้วจะแล้วเร็วเร็วเร็วจะแล้วเร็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 ว วายไม่ทันหนู หลบได้พอดีเดี๋ยวได้ โดนไหมรอบนี้โดนไหม โดนไหม โดนไหมโดนไหมตุ้มบู โอ้ ตกใจเลยตกใจเลย ไปเล่นต่อไป ไม่หยุดแล้วเนี่ยฮะเล่นเป็นชั่วโมงแล้ว ไม่ยอมมา อ่าอะไร จะไปไหนอ่ะ อะไรเป็นอะไรอ่ะมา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  อ่าอุ้มแล้วอุ้มลงไปอุ้มลงไปอุ้มลงไป กลัวที่รู้อ่ะ จะไปไหนครับอุ้ยต้องไปสไลเดอร์ไหม ตรงนู้นก็มีสไลเดอร์ไปไหม โอ้โหชาแนล ไป อะไรจะเล่นนี่เหรอ เข้ามา ตามไป ไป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 จะไปไปเล่นที่อื่นนี่เข้ามาเร็ว มานี่ไหม มาเร็วมาเร็ว อันนี้มันก็จะเป็นแบบของเด็กเลยนะ เฮ้ย โอ้ยน้ำอุ่นไปเฮ้ย แอลจะไปไหน ดูแมวน้ำใช่ไหม กลับบ้านยัง กลับบ้านไหม กลัวไม่ใช่เหรอกลัวสไลเดอร์ใหญ่ๆไหม แล้วเอาอันนี้เสียเว้ย เสียขึ้นไม่ได้ มาขี่เต่าเขาว่าไงหลังอะไรแมว ฮะ ระวังลื่นนะเต่ามันลื่นนะ ฮะ ดูคิว คิวแบบว่าโคตรยาว อันใหญ่อะแต่เราคงไม่ได้เล่นอยู่แล้วเพราะว่า นี่เล่นไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเป็นที่นั่งลงไปแล้วก็ไหลเห็นไหม มัน วางลงมามีแบบดูดแล้วมันต้องแบกขึ้นมาเองนี่เป็นข้อดีนะบางที่ต้องแบกขึ้นมาเองไง อันนี้คือแบบเขามีดันขึ้นไป ที่เดิมทันไหมทันไหมติ้งติ้งละทันไหม ทันเว้ยไม่โดนนะโดนไหม โดนไหม โดนไหม โอ้ยรอด วายวิ่งไปวิ่งไป แรงมาก อันเนี้ยที่คิวเยอะๆคิวเยอะมาก แต่ว่าข้อดีของหาดเทียมที่เนี่ยคลื่นใหญ่มากเลยนะ ใหญ่แบบเวอร์วัง เนี่ยมีสไลเดอร์อันใหญ่ ดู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 คลื่นนะโคตรใหญ่ แรมปึ๊ดมาทีคลื่นใหญ่มากเลย อยากเล่นไหม เล่นไหม เล่นชายหาดไหม อ่ะเล่นก็ลง อ่ะ อย่าไปลึกนะ อย่าไปลึกอย่าไปลึกไม่เอาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอยู่แค่ตรงนี้ครับ ไป ไปตรงนู้นไปเดินไปตรงนู้น มาเร็วเร็วตามมาตามมา วิ่ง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  อ้าวแซงหมาป้าไปแล้วเหรอ แซงหมาป้าไปแล้วเหรอ แซงหมาป้าไปแล้วเหรอ ตรงนั้นก็มีสไลเดอร์ใหญ่อยู่ตรงนั้นอีกอันหนึ่งแบบว่าอันนี้แบบลงเก้าสิบองศาที่เป็นประตูปิดอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เขารอขึ้นใหญ่อยู่มันคงปั๊มน้ำอยู่มั้ง ออกมาเป็นชุดใหญ่มากเลย วิ่งไปแล้ว อะไร อย่านะแพรวแม่ไม่กินข้าวกันปะ